สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาท่องเที่ยวที่สวยๆงามๆให้เห็นวิวสวยๆของเมืองนอกอีกจักคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ แต่ตอนนี้ <laughs> หิมะมันละลายเรียบร้อยแล้ว มื้อนั้นเป็นมื้อที่รู้สึกว่าอากาศเย็นดีสดชื่น แล้วก็มีหิมะลง แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่อยู่แถวๆบ้านยายอ๋อยสวยมาก ยายอ๋อยก็เลยไปถ่ายวิวมาให้เบิ่ง อันนี้ก็คือโรงพยาบาลอยู่ซิตาด นี่หิมะมันก็เริ่มละลายแล้ว วิวสวยอีหลี ธรรมชาติมันก็สามารถบำบัดเฮ็ดให้เฮามีความสุข พอมีความสุขแล้ว ร่างกายเฮาก็หลั่งสารที่ดีๆ หลั่งสารแห่งความสุข ส่งพลังดีๆให้ร่างกาย เพราะฉะนั้นยายอ๋อยก็เลยหาภาพวิวสวยๆที่บ่แม่นภาพวิวบ้านเฮามาให้เบิ่ง ก็ลองเบิ่งเด้อจ้า ลองเบิ่ง บ่มีอิหยังหลายดอก แค่อยากให้เบิ่งวิวสวยๆ เพราะว่ามันงามอีหลี มันก็เฮ็ดให้เรามีความสุขได้ ความสุขเกิดจากการมองสิ่งสวยๆงามๆ บ่ว่าสิเป็นวิวทิวทัศน์ หรือว่ามองคนสวยคนหล่อ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง อันนี้ยายอ๋อยก็เอาวิวทิวทัศน์แถวบ้านยายอ๋อยมาให้เบิ่ง มันก็สวยอีกแบบหนึ่ง ก็ลองมาเบิ่งกัน ความสุขมันเกิดจากการมองสิ่งสวยๆงามๆ ความสุขเกิดจากการกินของที่แซ่บๆ แม่นบ่พี่น้อง ความสุขเกิดจากการหัวเราะ ความสุขเกิดจากการยิ้ม นั่นล่ะ ยายอ๋อยก็เลยเฮ็ดวิวดีๆ พู้นเดะล่ะ ญ้องเจ้าของ วิวสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ฝากช่อง 249 Relax ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อจ้า ขอบคุณที่เมตตา ขอบคุณที่เมตตากดชอบ กดติดตาม สิกดแชร์หรือบ่กดก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ว่ากัน แล้วแต่ค่ะ แต่ยายอ๋อยก็ขอบคุณที่มาคอมเมนต์ ที่มากดติดตาม คนที่มาติดตามยายอ๋อย ยายอ๋อยก็สิติดตามกลับแน่นอน อาจสิแบบหลังจากนั้น 5 มื้อเด้อจ้า แล้วยายอ๋อยสิกดติดตามท่านทันทีเลย หลังจากนั้น 5 มื้อ แต่ว่ายายอ๋อยสิไปส่องให้กำลังใจทุกคนคือกัน ในขณะเดียวกัน ยายอ๋อยก็อยากได้กำลังใจจากพี่น้องคือกัน แต่ก็สิสู้ๆต่อไปจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ซับยายอ๋อยหายมาก หายเยอะ แต่ก็บ่เป็นหยังก็สิสู้ต่อเนาะ หวังว่าสิพ้อกันในคลิปหน้าจ้า